วันนี้มาจองมาดู ที่เลี้ยงหนูนะครับ ที่บ้านนะครับ เป็นหนูดัมโบนะครับ หนูดัมโบแรดนะครับ นี่นะครับ นี่คือพ่อแม่พันธุ์นะครับ แล้วก็นี่นะครับ ทำที่เลี้ยงง่ายๆนะครับ กล่องไม้ นี่ครับ นี่คือลูกหนูนะครับดัมโบ สีสวยงามมาก สีสันสวยงาม เป็นหนูเหยื่อนะครับ หนูอาหารงู หรือจะเลี้ยงสวยงามก็ได้นะครับ นี่นะครับ มีทุกบ่อนะครับ นี่นะครับ สีสันก็จะต่างๆกันไป นี่สีดำ ตัวเมีย นี่ครับ นี่ครับ นี่เป็นตัวผู้นะครับ ตัวผู้ สวยๆอ้วนๆนะครับ นี่ไซส์เล็กครับ ไซส์เล็กคอกนี้จะมีแต่ สีขาวนะครับ นี่ครับเป็นขาวเป็น เผือก เผือกตาแดงนะครับ สวยงาม ชั้นล่างก็มีนะครับ เลี้ยงง่ายโตเร็ว นี่ครับ นี่คือไซส์พ่อพันธุ์นะครับ พ่อพันธุ์ ตัวใหญ่มาก สวยๆ ตอนนี้ก็ แม่พันธุ์ก็เริ่มจะท้องกันแล้วนะครับ อ้วนมาก คอจะไม่มีแล้วนะครับ มาดูหลังบ้านนะครับ อันนี้เป็นบ่อเลี้ยงหนูเหมือนกันนะครับ แต่จะเป็นหนูพุกใหญ่นะครับ นี่ก็ นกพิราบนะครับ พิราบคิง พิราบคิงสวยๆเชื่องๆนะครับ ตัวนี้อายุ10 กว่าปีแล้วนะครับ มาออกมา ตรงนี้ก็เป็น บ่อเลี้ยงหนูนานะครับ เลี้ยงหลังบ้าน นี่ครับ อันนี้เป็นลูกครับลูกหนูใช้ประมาณเดือน ประมาณ1 เดือนนะครับ แล้วก็มีบ่อนี้นะครับเพิ่งคลอดลูกไปเมื่อวานครับ เพิ่งคลอดลูกเมื่อวาน มาดูบ่อนี้กัน นี่ครับ นี่แม่พันธุ์นะครับ พ่อพันธุ์ ตัวใหญ่มากนะครับ ใหญ่มาก ตัวนี้น่าจะ กิโลได้นะครับ บ่อนี้ก็หนูประมาณ2 เดือน ประมาณ2 เดือน 2 เดือน น่าจะ2 เดือนกว่าๆได้แล้วนะครับ ครับเลี้ยงง่ายนะครับ เลี้ยงง่าย อันนี้ก็เป็นลูกหนูนะครับอายุ ยังไม่ถึงเดือนนะครับ นี่ครับ ยังไม่ถึงเดือนนะครับเพิ่งลืมตา อันนี้ประมาณ2 เดือนกว่าๆนะครับ หนูพุก เดี๋ยวให้ดู ไซส์แม่พันธุ์แม่พันธุ์ตัวใหญ่ นี่นะครับ ดุมากนะครับ นี่คือแม่พันธุ์ ตัวนี้ใหญ่มาก พ่อพันธุ์ครับ ไม่รู้จะ แม่พันธุ์ไม่รู้แม่พันธุ์จะยอมให้ทับหรือเปล่า มาแล้ว ตัวแสบออกมาแล้วครับ เป็นพื้นที่ว่างครับพื้นที่ว่างหลังบ้านนะครับ มา มาเร็ว ชอบเล่นนะครับตัวนี้ขี้เล่น อายุ10 กว่าปีครับได้มาปี53นะครับ มา เร็ว ครับสีมรกตนะครับ คอ มา มาเร็ว ครับใหญ่ไหมครับ นี่ครับ ใหญ่กว่าพิราบบ้านประมาณ2 เท่า2 ถึง 3 เท่านะครับ